ทำอะไรนะคุณดำ นี่เจ้าดำลำกะละลำลำลำอยากเล่นกับแม่เจ้าของเขาไม่อยู่ก็จะเล่นกับแม่ พี่ชายวันนี้ก็กลับแล้วเขาก็กลับแล้ววันนี้เจ้านายแกก็กลับแล้ว พี่ชายเจ้านายแกวันนี้จะกลับแล้ว ใจก็ค่ำๆนั่นแหละ <laughs> ดำกะละลำลำลำ ดำกะละลำลำดำเฮ้ยกะเฮ้ยเฮ้ยกัก ดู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 เธอทำ เธอทำให้แม่รักใช่ไหม อืม บ่รู้ดอกค่ะว่าจะเอาคลิปหยังมามันจังสิปัง ทำให้ข่อยภาวะภวังคลิปใดมันสิปัง บอกข่อยแน่ เสริมสวย ลูกสาวผู้ใดนี่ทำหมันแล้วตั้งแต่ตัวตัว ยังไม่หย่านมนนน่ะ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกนี่รู้แต่ว่า ขี้หึงขี้งอนใช่ไหมเหมียว ไปเล่นหน้ากล้องให้แม่หน่อยอีหล่าเร็วไปเล่นหน้ากล้องให้แม่น้อย
พูดยังจะมาทะเลนอีก <laughs> แม่พูดยังจะมาทะเลนอีก <laughs> ไอ้เจ้าถิ่นเจ้าดำมาทะเลนแม่อีกอาเล่นไปเจ้าดำเจ้าดำ ดำกระดำดำดำอยู่กับเธอแล้วสบายใจเห็นบ่ลูกล่ะฮะอยู่กับแม่สบายใจเนาะ <laughs> เจ้าดำเอ้ยเจ้าดำเอ้ยจะทำอะไรเนาะเจ้าดำเอ้ย เฮ้เฮ้ เฮ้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 เจ้าได้ดำนะ อืม เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ก็สิดำดำด้วย <laughs> ดำกระดำดำดำเฮก็เฮเฮเฮ <laughs> กันเว้าเป็นหนึ่งมักย่องเนาะเพิ่นเออ เออโอเค แม่เข้าใจแต่อยากมาเล่นกับแม่โอเคดอกเด็กดอกเด็กดอกดอกเด็กเด็กดอกดอกเด็กเด็กดอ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 กเด็กเด็ก
ลูกสาวผู้ใดสมาตะเป็นแต่สังเถว่า <laughs> ลูกสาวผู้ใด